สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยนะฮะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึง เกมโค้ดเกียร์การปฏิวัติของ Lelouch Lost Story นะครับ เราจะมาพูดถึงเนื้อหา คอนเทนต์ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดใน patch ที่ผ่านมาก็คือ Arena นั่นเองนะครับ ซึ่งการมาของ Arena เนี่ยมันทำให้หลายอย่างในตัวเกมเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง tier list ตัวละคร อ่า จุดประสงค์ของตัวละครนั้นมีบทบาทเพื่ออะไร ทั้งที่สมัยก่อนเนี่ย เรามานั่งวิเคราะห์แล้วว่า เอ้ย ในคอนเทนต์หลักอ่ะ มันไม่เห็นมีบทบาทเลย อย่างเช่นไอตัวพังตัวได้ มันจะมีบทบาทยังไงใน ในคอนเทนต์หลักอะไรอย่างเงี้ย คืออย่างในเกมเนี่ย ตัวที่พังตัวได้จะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือตัวดีทฮาร์สองดาวนะครับ ที่อยู่ใน rank A หรือเปล่า หรือ หรือ rank S เนี่ยแหละ ก็ที่เป็นดีพฮาร์สองดาวนะครับ สามารถแจกการ stealth ให้ สามเป้าหมายได้ในรัศมีการยิง ก็ พูดง่ายๆคือสามคนนั้นเนี่ยจะพรางตัวได้ชั่วคราวนะครับ มันก็จะมีโมนิก้าที่อยู่ใน rank A นะครับ ที่เป็น Knight of Twelve อ่ะ เออ ตัวนี้ก็พรางตัวได้นะครับ ถึงแม้ระยะหวังผลจะสั้นไปหน่อยก็คือ อ่า สิบเจ็ดจุดห้า วินาทีที่เลเวลเก้าสิบเก้า แต่ว่าระยะผลของ skill อ่ะ คือกว่า skill จะได้ใช้ใหม่อีกครั้งอ่ะ ต้องรออีก ยี่สิบ วินาที ในช่วง สองจุดห้า วินาทีก็อาจจะมีหวาดเสียวนิดหน่อยนะครับ แต่ตัวโมนิก้าเนี่ยคือ มีการรีลงสนามใหม่ได้นะครับ ก็คือถ้าเราถอนตัวนางออกจากสนามเนี่ยก็สามารถลงใหม่ได้ทันทีนะครับ ก็ถือว่า เราตอนแรกเราก็งงในคอนเทนต์หลักว่าเราจะรีลงสนามบ่อยเพื่ออะไร แต่ตอนเนี้ยเข้าใจแล้วว่าไอ้พวกที่มี skill รีลงสนามอย่างพวกนักบินสายคิง อ่า หมายถึงนักบินประเภทคิง นักบินประเภทกลยุทธ์อะไรเงี้ย มีบทบาทใน arena แทบทุกตัว โดยเฉพาะซีโร่สี่ดาวนะครับ ก็เรียกได้ว่า โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าหมอนี่จะมีบทบาทได้นะครับ ตอนที่ซีโร่สี่ดาวเข้ามาในเกมใหม่ๆเนี่ย คือถ้าถามว่ามันว้าวขนาดนั้นไหม ไม่นะครับ คือ คือมันว้าวเพราะว่าในที่สุดตัวตัวพระเอกก็มา แต่แค่ว่าอาจจะเป็นหุ่นบุไลซีโร่อะไรเงี้ย แต่หุ่นบุไลเนี่ยก็ยังมีข้อดีในการใช้งานครับ แต่ตัวซีโร่สี่ดาวเนี่ย ถ้าถามว่าเอามาลุย challenge ได้ไหม เอามาลุย พวกคอนเทนต์เนื้อเรื่องได้ไหม มันก็พอลุยได้ครับ แต่ว่าไม่ได้สุดขนาดนั้นนะครับ จนกระทั่งพอระบบ arena มาเนี่ย คือ มันคือที่สุดของ ที่สุดของซีโร่แล้วอะ คือถ้าซีโร่ใครมีซีโร่สักเจ็ดสิบ up หรือแปดสิบ up เนี่ย คือเล่น arena สบายมากเลย ผมลองใช้แล้วแบบ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเองมีบทบาทใน arena ขนาดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาคลิป ที่มีทีม Zero แล้วกัน เพราะตอนนี้ผมกำลังเล่นอยู่หลายทีมเลย และไอ้ทีม Zero เนี่ยมันคือแบบ the best มากๆสำหรับผมนะ แต่หลายคนอาจจะมีตัวทีม Knight of Round ก็เล่นสบายเหมือนกัน ถือว่าเล่นได้ดีเลย หรือจะเล่นทีมผสมก็ได้ไม่ว่ากัน เพราะว่าเกมเนี้ยถึงจะมีกลุ่มนักบินก็ตามเนี่ย มันก็แค่มีผลใน challenge นะครับ ก็คือ อ่า อย่างบางตัวลด cost ให้กับกลุ่มกองทัพบริเตเนีย กลุ่มภาคีอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามี skill อะไรบ้าง ตัวอะไรทำอะไรได้บ้างเนี่ย ไปดูในกลุ่ม Facebook ละกัน กลุ่มโค้ดเกียร์การปฏิวัติของ อ่า ไม่ใช่การปฏิวัติ ต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะ อ่า Code Geass Lelouch of Rebellion Lost Story นะครับ โอเค ก็จะประมาณนั้นละกันนะ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปที่ผมลง Arena เอามาให้ดูนะครับ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่เอาคลิปตัวเต็มมามาใส่เลย เพราะว่าคลิปมันเน่าครับ ก็คือผมอะอัพบันทึกคลิปตัวเต็มนะ แต่แอปบันทึกมันเสือกหลุดกลางคัน ก็เลยทำให้บันทึกรอบสองไม่ได้ แล้วผมก็บันทึกได้แค่รอบเดียว แต่ก็จะเป็นคลิปที่อธิบายเรื่องปัจจัยในการได้คะแนนสูงๆใน Arena แค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวไปดูไปพร้อมๆกันมา สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยนะ ในวันนี้เราจะมาเล่น Arena อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เราจะมาอธิบายเทคนิคทริปต่างๆนะครับ ในการเล่น Arena นะครับ ก็ถ้าเกิดให้ผมอธิบายว่าทำยังไงให้ได้คะแนนสูงสุดเนี่ย มันมีหลายปัจจัยนะครับ เล่นจบเร็ว ฆ่าหุ่นได้ครบ หรือว่าเก็บเสาให้ครบเนี่ย ก็มีส่วนในการได้คะแนนนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเวลามีผลมากกว่านะครับ แต่เอาเป็นว่าผมอ่ะเป็นพวกที่ อ่า เน้นความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาดูว่า อ่า เราจะต้องเล่นยังไงนะครับ ในกรณีที่อีกฝ่ายเนี่ยมีพลังสูงกว่าเนี่ย เราต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะ โดยกำลังรบของเราเนี่ยมีประมาณ สองหมื่นสามพัน เนาะ ส่วนอีกฝ่ายมี สองหมื่นหกพัน เราต้องคิดไว้เลยว่าอีกฝ่ายเนี่ยคุณต้องดีกว่าเราเป็นเท่าตัวนะครับ โอเค เราเข้าไป เราเข้าไปท้านี่เลยแล้วกัน ไอ้คนที่มี พันเก้าร้อย นะฮะ โอเค พันเก้าร้อย แต้มนะครับ เรามีแต้มอยู่ สองพันหนึ่งร้อย ไอ้ สองพันหนึ่งร้อย แต้มของผมเนี่ย ก็มีแพ้บ้าง มีชนะบ้างครับ แล้วก็มีแบบบางรอบนี่คือเล่นไม่ไหวจริงๆ ก็คือออกจากเกมเลยนะ ออกจากเกม ถ้าเกิดเราออกจากการแข่งขันอารีนาเนี่ย เราจะไม่ได้แต้มนะครับ ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดเล่นไม่ไม่ไหวจริงก็ออกมาเถอะ <laughs> แต่คะแนนน้อยอยู่ดี มา แล้วแต่คนนะ จะเล่นต่อจนหมดเวลาก็ได้ ก็ได้คะแนนประมาณ ยี่สิบสามสิบ แต้มมั้ง ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวไปค่อยว่ากันอีกที อ่า ในทีมของอารีนาของผมเนี่ย ก็จะเป็นทีมผสมผสมนะฮะ ยังไม่มีทีมบริทาเนียสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดใครที่เล่นทีมบริทาเนียเป็นหลัก แล้วมี Knight of Round ครบตัว จะเล่นง่ายมากในการเล่นอารีนาในครั้งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขออธิบายในการเล่นเลยแล้วกันนะ เพราะว่าในทีมผมเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครอยู่ในกลุ่ม อ่า กลุ่มใน Facebook เนี่ย ผมได้อธิบายทุกตัวที่เป็นตาม tier list แหละ คือ คือผมได้วิเคราะห์ตาม tier list ใน Facebook เรียบร้อยแล้ว บอกได้เลยว่าหลายตัวละครเนี่ย จากเมื่อก่อนไม่มีบทบาทในคอนเทนต์อื่นนะ แต่มีบทบาทในคอนเทนต์อารีนาเป็นหลักนี่ก็ถือว่าสุดยอดมากๆ บางตัวนี่คือเกินคาดมาก อย่างเช่นตัวซีโร่สี่ดาวที่ผมเอามาใช้ด้วยในรอบนี้ โอเค รอบนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ก่อน ตอนที่เล่นการแข่งขันอารีนาเนี่ย มันจะมีเรื่องของเวลามาด้วย เวลาเขาให้มา สองร้อย วินาที อันนี้ผมหยุดค้างไว้ก่อน ทีเนี้ย เวลาเราดูเนี่ย เราต้องดูว่าไอตัวป้อมหุ่นแต่ละตัวเนี่ย เขาตั้งฐานยังไงบ้าง ซึ่งเราต้องดู sub tower แรก sub tower แรกก็เท่าที่ดูเนี่ย เรายังปลอดภัยอยู่นะ แต่ว่าพอเป็น sub tower สองเนี่ย ความชิบหายมาเยือนนะฮะ เพราะว่ามันมีตัวกันเยอะมาก อันนี้คือเป้าหมายแรกที่เราจะไปลุยก็คือตรงนี้ใช่ไหม อันนี้คือเราตีธรรมดาสบายๆเลย แต่ถ้าเกิดเรามาตี sub tower สองเนี่ย เราโดนตรงนี้เยอะแยะเลย แต่มันมีวิธีอยู่นะครับ มันมีวิธีอยู่นะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะส่งตาม step ก่อน จริงๆ ถ้าเกิดตรง sub tower แรกมันมีหุ่นขวางอยู่เนี่ย เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้ลืมไปว่ามันระยะยิงมันไกลด้วยว่ะ เราต้องส่งตรงนี้แทนเนาะ ส่งตรงนี้แทนมา ส่งถึงไหมเนี่ย อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน ค่อยๆไป
大丈夫、大丈夫。全然酔ってない。
แล้วก็เอาโมนิก้าไป เพราะว่าโมนิก้าตีแรงนะครับ
汝の
โมนิก้าเนี่ยเหมาะกับอารีนามากๆนะครับ
お見せします。
แต่ไม่เหมาะกับคอนเทนต์หลักอย่างเนื้อเรื่องหรือ challenge นะ เพราะว่า
守りを固めます。
ในอารีนาเนี่ยไอ้พวกตัวละครพรางตัวได้อะมันจะมีบทบาทมากในในการหลบการโจมตีได้นะครับ
補充完了。まだ動かせるわ。
โอเค
すごい、完璧だわ。
เรียบร้อยฮะ
ええ、
เดี๋ยวเราค่อยๆเล็มแล้วกัน
戦線の維持を頼みます。そうです。少し機体を調整するわね。
ทีนี้เราต้องค่อยๆเล็มนะฮะ ก็ อ่า เท่าที่ดูเนี่ยคือมันก็เยอะอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรเราใช้ซีโร่ไอ้นี่ได้มา เราค่อยๆเล็มไป แปะ เห็น เรียบร้อยนะฮะ แปะอีกรอบหนึ่ง
おお、やるではないか。
อย่างที่บอกครับ เกมเนี้ยเราต้องใจเย็นๆนะฮะ
納得するまで何度でも差をつけ。
เพราะว่าเราแข่งกับคนที่มี
うん、相手の出方を見る。
กำลังรบมากกว่าเราเยอะ
やってくれる。
เรียบร้อยฮะ
こう
จากนั้นเนี่ย
合わせるな。
อ่าเราส่งตัวโมนิก้าไปตีตรงนี้
ここは下がるぞ。
追撃を開始します。
นี่เป็นศึกที่เราไม่จำเป็นต้องลุยทุกตัวนะครับ เราค่อยๆเล่นไปนะฮะ
守りを固めます。
ค่อยๆตีไปฮะ อันนี้เราลองแบบ ไม่ ไม่เน้นแข่งต่อสู้เลยนะ เราเน้นแข่งแบบเน้นเวลาเป็นหลักเลยนะ
それくらいはやってもらわねば困る。
โอเคเรียบร้อย
引きます。
หลุด
前線の維持を頼みます。
แล้วก็อ่า ถอนมา จากนั้นเอาซีโร่มายิงตรงนี้ฮะ
作戦を継続する。攻めの手を緩めるな。
มา แล้วก็
刮目せよ。
ใช้ไม้ตายไปเลย
力を持つ全ての者たちを。
เพราะว่าถ้าเกิดให้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคาเรนกลุ่มต่อต้านไหม ถ้าเป็นคาเรนกลุ่มต่อต้านเนี่ย ถ้ามันรอด <coughs> ถ้าเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นอมตะ มันจะทำให้เราเก็บยาก โอเค มันเป็นอมตะไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร
やってくれる。
อ่า มันเป็นคาเรนปกติ ไม่เป็นไร คาเรนในชุดไปเวท เดี๋ยวเราเอาโมนิก้าไปลุยต่อ ยังไม่ถึงเวลาใช่ไหม เอาคาเรนก็ได้มา
私の攻撃、止められるか。
大したものだな。
เรียบร้อยฮะ นี่คือสเต็ปแบบเราไม่เน้นสู้นะ ถ้าเกิดเรามีตัวซีโร่สี่ดาวนี่คือสบายมากเลย แล้วก็เรารู้
祈祷する。
เทคนิคต่างๆเนี่ย
敵兵は軽装に扱え。
อันนี้คือกรณีที่เราเน้นเวลาเป็นหลักนะ จะได้แต้มเยอะกว่าเห็นไหม แต่ถ้าเกิดคือจริงๆเล่นยังไงก็ได้ครับ เล่นยังไงก็ได้ให้ให้เวลาเหลือมากที่สุด เพราะเขาให้มาสองร้อยวิ ถ้าเราเล่นจบไวเราก็ได้คะแนนสูงขึ้นนะครับ นี่คือเทคนิค แบกในการเล่นอารีนานะ โอเคเราจะมา โอเค ทุกคนคงได้เห็นในคลิป ที่ผมทำไปแล้ว จริงๆหลังจากนั้นเนี่ยผมเล่นอีกรอบนะครับ แต่อย่างที่บอกไปอะคลิปมันเน่านะฮะ ก็เลยทำให้ต้อง อ่า ตัดช่วงนั้นออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเหตุผลให้ฟัง ในคลิปที่สองเนี่ย รู้สึกว่าผมจะเล่นอีกรอบนึง แล้วก็ เล่นแพ้นะครับ จนหมดเวลาเลย เพราะว่า ไอทีมที่อีกฝ่ายต่อสู้มาเนี่ยหมายถึงตั้งป้อมมานะครับ ก็ตั้งป้อมได้ดีเลยทีเดียวทำให้ผมตีซับ tower แรกไม่ได้เลยนะครับ จนหมดเวลาก็ถือว่าทดลองไปเลยนะครับว่าถ้าเราแข่งจนหมดเวลาเนี่ย ปรากฏว่าได้แค่ศูนย์แต้มเท่านั้นนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าไอการแข่ง arena เนี่ยเวลามีผลมากๆ เพราะฉะนั้นเราต้องแข่งเวลาให้จบเร็วๆนะครับ แล้วก็ อ่าถ้าเกิดหุ่น Nightmare Friend ขวางทางเนี่ย ถ้าเกิดเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ แต่ถ้าเกิดเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องตีให้มันพังจนกว่าจะตีเสา sub tower ให้ได้นะฮะ แล้วก็มาปิดฉากไอ้ main tower ให้ไหวแค่นั้นเอง นั่นคือปัจจัยหลักๆของ arena นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนละบ๊ายบายไปละ